นี่ประตูธรรมดาเนี่ยเออเดี๋ยวพับ
แสดงว่าโลกนี้เขาไม่ยอมรับ <laughs> แสดงว่าโลกนี้ไม่ยอมรับประตูแล้วเนี่ย
พับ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 เลย
Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมโอเคโอเคนั่นเองนะฮะเวอร์ชั่นกบด้วยนี่ไง
<laughs>
<laughs> มาเจอกับเอ่อพี่ขวัญนักตกเพชรนะฮะ <laughs> ตกเพชร
สวัสดีค่ะ ใช่ พี่ขวัญนักตกเพชร ต้องเอาเพชรมาล่อถึงจะไป
แบบตกเพชรนานมากอะตกแบบจนจะตะไคร่ขึ้นเตยเขียว
<laughs> ไม่ใช่ นี่มันเป็นชุด มันเป็นชุดคุณ มันจะได้เหมาะกับแบบป่าธรรมชาติ อะไรงี
อ๋อโอเค
้ เออ
วันนี้เรามาทำอะไรฮะ
วันนี้เราก็จะมาสำรวจโลกจับชายเวอร์ของเรานั่นเอง
เจ้าชายเบลนะฮะก็นะเราก็เตรียมอุปกรณ์ในการแบบมาล่ามาล่าท้าวิญญาณเนี่ยไม่ใช่มาสร้างบ้านนะเราจะมาสร้างบ้านในโลกนี้กันทำสวนทำนาไว้เป็นแบบบ้านพักตากอากาศบนชั้นโอโซนเลยอ่ะ
อืม <chuckles> เอาจริงเหรอ โห โหดมาก <laughs>
<laughs> เออ มันไม่มีใครรวยเท่าเราแล้ว
ใช่ ๆ เดี๋ยวเราจะมาล่าเพชรด้วย วันนี้พี่ขวัญจะมาล่าเพชร
เออแล้วเราแบบเออพอเราสร้างบ้านเสร็จแล้วเราก็จะแต่กลับโลกเราใช่ไหมโลกโลกเดิมแล้วก็ไป
อา
หาโลกใหม่นะ
อ๋อ
หาได้อื่นก็ไปโลกใหม่แต่ว่าถ้ามี
โอเค
mod เพิ่มเดี๋ยวเราก็มาเล่น
ได้ค่ะ
ตอนนี้ไม่มีนะ
<chuckles>
ไปทางไหนดีเจงนำนำ
ทางนี้เต็ง
ไปเลย
<laughs> หุย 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 ตกลงมาไม่คุ้มนะจ๊ะ ตกลงไปตายหาแฟนใหม่เลยนะ
เอ้ยดี
<laughs> โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยดี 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 โอ๊ย เจอเพชร เดี๋ยวพี่ขวัญจะขุดเพชรกลับบ้านด้วย
ไหนไหนเพชร
ที่บ้านไม่มีเลยดิ ที่บ้านไม่มีเลยดิเพชรเนี่ย <laughs> ที่บ้านไม่มีเลยดิ
อ๋อ
โอ้โห เราอุตส่าห์สร้างโลกแบบมีเพชรแล้วก็ต้องเอาให้คุ้ม
โห มาเป็นดุน
เออ ทำไมมัน มันเป็นรูปทรงแบบแปลกๆมากเลยค่ะ
มาเป็นดุน เฮ้ยเฮ้ยคนป่าคนป่าคนป่าอยู่ตรงนู้น
ฮะ เฮ้ย เจงใจใจสู้เปล่าคนป่า
เหมือนเราก็อยู่กับคนป่าอยู่นะนะคนป่า เค เอ็น เนี่ยเขียวใช่
บ้า คนป่า เค เอ็น ที่ไหนล่ะ
<laughs> คนป่าแท้ๆเลย
<chuckles> เราไม่ใช่อ่ะ
เธออย่าขุดข้างล่างดิเราขึ้นไปไม่ได้
อ๋อ เธอขึ้นไปดิ อะ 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 ไม่ถึงแน่เลยว่าแล้ว
ปิ้งปิ้ง
หุยได้เลเวลด้วยอ่ะ ตอนนี้เธอเลเวลเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดฮะ
ของเราสี่สิบสามอ่ะ เถื่อนมันอ่ะ
ดีนะเราเอาบล็อกมาด้วยเธอ
เอ๊ะ <chuckles> เออเราไม่มีบล็อกเลย
เฮ้ยแต่เหมือนเราลืมลืมเอาพวกอาหารมาวะ
อ๋อเราเรามีข้าวอยู่
แบบมาปลูกอาหาร อ๋อมีข้าว
ใช่ใช่ งั้นเธอขุดข้างบนไป เดี๋ยวเราขุดข้างล่างให้
อย่านะเดี๋ยวเราตกลงไปตาย
โห เป็นมหาเศรษฐีกันเลยทีเดียว ไม่รู้ อันนั้นก็ไม่รู้ไม่ชี้นะ เป็นมหาเศรษฐี โอ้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 
เฮ้ย เฮ้ยอย่าโอ้ยมันมันจะกระตุกนิดนึงนะฮะน้องๆ
บอกเลยว่ารวยมาก
เพราะว่ามันเป็นแบบโลกที่แบบอยู่บนท้องฟ้าไง มันต้องเจเน generate ก้อนเมฆ generate
ใช่
บล็อกที่ลอยบนฟ้า generate สภาพอากาศต่างๆอ่ะคือมันต้องสร้างเยอะฮะมันจะกระตุกเป็นช่วงๆกระหลิ่นหุยนะไม่ต้องแปลกใจ
<chuckles> พี่ขวัญนี่รำคาญมากเวลามันกระตุกเนี่ยแบบ อื้อฮือ หัวร้อน <chuckles>
ดูดิน้องๆพี่ขวัญเขาหัวร้อนง่ายมากอ่ะดูดิเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเล่นเกมเราต้องคลายเครียดนะไม่ใช่หัวร้อนนะ
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน เหรอ เหรอ พูดมาก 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 อ้าว <laughs>
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตกมากระตุกกระตุกเอ้ย
<laughs> คือเมื่อกี้เราเห็นเธอลอยฟ้าอะ เธอไม่ร่วงลงมา เอ๊ย ทำไมหมามีสปินน่ะ มีน้องหมา
เอ้ยเคจะขุดนี่เราตกลงมาทำไมเราใจมันเสียเวฟ
<laughs> ใช่ เธอได้มาเท่าไร โอ้โฮ เราได้มา หกสิบสี่ กับอีก เก้า ก้อน
เราได้มาห้าสิบเอ็ดเอ้ยทำไมน้องหมาวิ่งอย่างนี้ล่ะ
เยอะมาก นั่นดิ
ฮะ
ตีน้องหมาเสียหน่อยสะกิด
หา หมาเวลาเขาวิ่งวนๆมันหาที่ฉี่ไม่ใช่เหรอเธอเฮ้ยเธอขนแกะเราได้ที่นอนแล้ว
มันวิ่งตัดหางตัวเอง เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามัน เดี๋ยวเขาดูก่อนเขามีที่ตัดขนแกะเปล่า
ต้องพี่
มี ๆ ๆ
อ่ะเร็ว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 
ตึดึง ตึดึง อุ๊ กระเด็นไปไหนเนี่ย มีสองตัวเองเหรอ?
เธอจะได้มาทำไมเดี๋ยวมันตกลงไปข้างล่าง
เฮ้ย โอ้โฮ แล้วมันแบบมาอยู่เสียปลายเหวขนาดนี้ จะเหลือไหมเนี่ย
ดันมันกลับเข้ามาก่อนดี
เฮ้ย โอ๊ย ดันไม่ได้ ดูตัวนี้สิ <chuckles> ลงไปนี่ก็ตายแล้วเนี่ย
เธอดูตัวนู้นเธอมาดูตัวเทานี่โคตรเถื่อน
เดี๋ยวกดชิปก่อนแล้วกัน ตัวเทาช่างมันตอนนี้ โอเค ได้มา หก แล้ว ทำเตียงได้แล้ว ช่างมันตัวเทา <chuckles>
โอเค
เฮ้ย เดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วย
ดีมาก
ฟักทอง ฟักทอง ประดับประดอย
ฟักแฟงแตงโม
ประดิษฐ์ประดับประดอย เฮ้ย เธอคนป่ามันจะไฟ่ โอ๊ย กระตุก
แต่ว่ามันยังไม่ค่อยเห็นพวกสัตว์ประหลาดเท่าไหร่นะยกเว้นคนป่า
โอ๊ยโอ๊ย ไม่น่าจะมีนะ
น้องหมาไปหาที่เยี่ยวดีๆไปลูกวิ่งวนอยู่แหละเฮ้ย
ไม่ก็ตอนกลางคืน <chuckles>
หมาหมาหมา
หมา มะม้า มะหมา ไปแล้ว ไปทางอื่นดีกว่า
หมาเราไว้ขี่ได้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ มีเพชรอีกแล้วนะคะ ข้างหน้านู่น โอ๊ย ๆกระตุก
อ่ะเธอนำไปก่อนดิเธอวิ่งไปเลย
เออ อย่าพึ่งเดี๋ยวเขากลัวตก
ว้า
ทำอะไร
skeleton
โอ๊ย Skeleton
พูดถึงปีสัตว์ประหลาดมันก็มาเลยไม่ทำไมดีนะเราเตรียมอาวุธมาหน่อยเตรียมอาวุธมาเตรียมของกินมาด้วยไม่แคร์ไม่แคร์ไม่แคร์สื่อไม่แคร์
เออ ตายไปเสีย โอ๊ย อุ๊ย เต็งนู่นอะไรอะ
กิน กินมันติดเผือกกินเหงือกติดฟันเอ๊ะกินเหงือกกินกินเหงือกติดฟัน
มันเป็นสิ่งก่อสร้าง กินอยากติด
เออหวานอะไรวะ
กิน กินเผือกติดฟัน เออ
เออ
เฮ้ย เดินลงไปได้ไหมเนี่ย โอเค ตรงนี้ไม่ ไม่มีเหวนะคะ อุ๊ย อุ๊ย มีผึ้ง มีผึ้ง อ้าย
พึ่ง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 
ผึ้งหรือแมลงวะ
พึ่ง
ผึ้งเหรอ อย่าไปตีมัน เดี๋ยวมันก็ออก
แปะ
แย่มาก
เรากลายเป็นผึ้งได้แล้วแหละว้า
ฆ่าผึ้งทำไม
ว
โอ๊ย กระตุก เรามา
เราทำต้นเพจที่นี่ยังได้เลยเธอ
<laughs> นั่นสินะ อุ๊ย อุ๊ย เธอเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เธอกระตุกอะกระตุกอะ
เฮ้ยฟังแน่
เธอตีมัน เธอตีมัน
แต่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรากระตุก <giggles> โอเค โอ๊ย โอ๊ย เกินเยียวยามาก เดี๋ยวนะ พี่ขวัญขอกินอาหารก่อนหิวมาก
ข้างในเป็นชั้นหนังสือเธอ
อะไรอะโอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะ
เออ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 อะไร
ใครยิงเขา ใครยิงเขา เฮ้ย เราปิดประตู
ไหนวะ
เอ้า มันอยู่ข้างในหรือมันอยู่ข้างนอก ทำไมกระสุนมันมาไง
มันอยู่ข้างในทำไมตอนแรกเราไม่เห็นวะ
เออ นั่นสิเราก็ไม่เห็น มันต้องบั๊กแน่เลยอะ
มันหายตัวได้ด้วยเหรอ
อ๋อ อันนี้มันเป็นพวก พวกเอ่อหนังสือแบบ
หนังสือแร่เหรอ
เออ ที่เราแบบสร้างโลกไง
ว้าว
แต่ไม่แน่ใจว่าทุบออกมาได้เปล่า หรือว่าทำยังไง อ๋อ คลิกขวาแล้วก็ออกมาได้เลย อันนี้เป็น Dense Ore
เอามาเหอะเอามาให้หมดอะไม่ต้องหาไม่ต้องดูหรอก
อันนี้อะ อันนี้เป็น Ender
มันมีให้อยู่ก็หยิบหยิบมันจะหาทำไมจะอ่านทำไมล่ะ
แล้วก็อยากอ่านอยากรู้ว่าได้อะไรมาบ้างอะ
เออ
เฮ้ย มันดูดีนะเนี่ย อ๋อ แสดงว่าเป็นที่สะสมแบบพวก เอ่อ อ๋อ มันอยู่ข้างบน
เธอ
สเกเลตัน
เธอเดินดีๆนะแถวเนี้ยน่ากลัวมากเลยอะ
เธอมันมืดแล้วอ่ะ เรานอนกันในนี้ก่อนไหม
ทำ
โอ้ย
เออนอนในนี้แหละเออเราก็ใช้ที่นี่เป็นบ้านมันสร้างแหละจบจบพายครับวันนี้
มีมี skeleton ข้างในอ่ะ เห็นป่ะ มัน มันติดอยู่กับ เอ่อ ใยแมงมุมอ่ะ ขวา เออ
โอเคเราจ้างที่นอนตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปสับไม้มาให้แล้วกันช่วงนี้
เดี๋ยวเราทำเตียงให้ มีแล้ว มีแล้ว มานอนก่อนดีกว่า มันมืดอะ เขาไม่ชอบ
เราว่ามันต้องใช้มันต้องใช้ที่อื่นมันต้องใช้ไม้อยู่ดีอะเราว่า
ก็ใช่อ่ะ แต่ว่าตอนนี้เตียงเสร็จแล้วนะ
โอเคนอน
อ่ะนอน รีบนอนจุง
เออแล้วไปวางตรงนั้นมันจะได้เหรอตื่นมาไม่ติดบั๊กใช่ไหมโอเค
ก็นอนได้นี่ ก็ไม่ติดไง <laughs> มันไม่มีอะไรบนหัว อยากโดนอันนี้กลับไปด้วยได้ไหมอ่ะ
เออ ไอที่วางอะเหรอ
เอาเออ อ้าว
ได้เว้ยได้เว้ย
เออ เออ เก็บไป นั่นแหละ เอาไปวางไว้ที่บ้านเราจะได้ดูดี
โอเคมันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่า lectern
โอ้ ทุบเตียงไปด้วยไหมเนี่ย สรุปเราจะทำบ้านกันแถวไหนเนี่ย <laughs>
เราเอาเตียงไว้นี่ก่อนละกันไม่ต้องทุบหรอกเออ
แล้วเราจะกลับมาถูกไหมอะ
เราก็สร้างแถวนี้เดี๋ยวถ้าถ้าเรากลับไม่ถูกเราก็ตายไงเออมันก็มาบ้านมาเตียงไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจอะ ลองตายสิ
ได้อยู่นิ่งนะเธออยู่นิ่งนะ
<giggles> เฮ้ย <chuckles> เตงของเราเยอะ
<laughs> อยู่นิ่งๆนะเคนนะ
เตงแหละ ตายตายซะ
ไอ้
เอาเอา
อ๋อ อ๋อ
เอาเอา
อ๋อ
เฮ้ย เตงเดี๋ยวเขาตาย เต
อ๋อ
ง <giggles>
วันนี้มันกระตุกมันกระตุกโอ้ยเคน
<giggles> เกิดไหน
เกิดบ้านครับ
เกิด อ๋อ โอเค แสดงว่าใช้ได้ค่ะ
อ้าว สตีฟมาทำไม
อ้าว อ้า
สตีฟ
ว ทำร้ายจิตใจเขาทำไม เนื้อเขากระเด็นเลยอ่ะ
โอ้เรารู้แล้วทำไมเราแพ้เธอชุดมันสะท้อนนี่หว่า
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน โอ๊ย กระตุก
เราจะไปสร้างบ้านบนยอดเพชรเธอเราเอาเพชรเป็นฐาน
โอ้โหเถื่อนเนาะ
เออนะเป็นความคิดที่ดีสร้างยากนิดนึง
เราอยากสร้างแบบบน บน บนก้อนเมฆอะ แต่มันคงน่าจะยากเกินไป
บ้าเหรอ แต่เราว่าทั้งแมปนี้มันก็ไม่มีอะไรหรอก
โอ้โหหิว
เราข้ามเกาะเราเราข้ามเกาะลำบากเลย
ใช่มันก็จะมีแค่ บล็อกที่เราใส่เข้าไป อือฮึ เอาเลยค่ะงั้นจัดเลยค่ะ
เพราะว่าเกาะมันห่างกันมากแล้วเราจะเอาไม้มาจากไหนเยอะแยะวะสร้างบ้าน
ตัดสิคะ
โอ้ชิต
จะทำอะไรได้คะ นอกจากตัดไม้ล่ะค่ะ
ไม้บนเกาะนี้ก็ใช่จะเยอะซะที่ไหนแถมเดินทีก็ก่ระตุกทีเมื่อไหร่จะได้เนี่ยเมื่อกี้เหมือนเราเห็น
มีอยู
creeper แถวนี้ด้วย
โอ๊ย เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อย work <laughs> กระตุกมาก
เธอเราใช้ไม้นี้สร้างได้ปะไม้ดำๆเนี่ยมันต้นใหญ่ดีอะ
แล้วแต่เธอเลย
อ้าวเธอไม่คิดจะช่วยเราสร้างบ้านเลยเหรอ
<chuckles> ไม่เราจะตัดไม้ขาว แล้วก็ตัดไม้นั้นไม่ก็ได้
คือไม้ขาวมันต้นเล็กไงไม้ดำนี่แป๊บเดียวได้แล้วเนี่ยมันเป็นขึ้นสี่แถว
ก็เอาดิ
ติดกัน
ก็เอาหลายๆสีผสมกันไง
อ๋อหลายๆสีเลยนะ
ใช่ เป็นบ้านผสมสี เพราะว่ามันจะดูแบบเป็นชื่อจับฉ่ายเวอร์ของเรา มันก็จะเป็นบ้านจับฉ่ายโฮม <laughs>
อ๋อ จับฉ่ายนี่ต้องมีผักด้วยนะ
เออ มีทุกอย่างใส่ให้หมด อ๋อ งั้นได้ เดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยตัดใบไม้ให้ ที่ตัดขนแกะตัดใบไม้ให้
ทึบ
มันจะได้เป็น
โอ้นั่นไง creeper creeper เขียวๆอยู่ตรงนั้นนะเธอเอฟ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 ไอ้โอ้โหต้นมันใหญ่มากอะเธอ
ผัก ตัดต้นเดียวก็แบบใช้เวลานานจริงๆ
จะบอกให้
เธอตัดต้นเดียวเท่ากับเราตัดประมาณสิบต้น <laughs>
ทำไมอะ
แต่มันก็ได้เยอะอยู่อันนั้นน่ะ ก็ต้นมันสูงไง แต่พูดถึงว่าเราตัดต้นเล็กๆ แต่มันก็ได้แบบ ได้หลายต้นอะ โอ้โห สูงจริง <laughs> เห็นอยู่ เห็นอยู่ เอ่อ จะทำบ้านแบบไหนดีคะเนี่ย คิดแบบ
เคนก่อร่างสร้างเลยค่ะ
ต้องเป็นบ้านจับฉ่าย
เธอสร้างบ้านข้างบนนี้เนี่ยยอดเพชรเนี่ย
ก็รู้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
วางไว้บนนี้
กำลังจะทำบันไดปีนขึ้นไปไง เอาบันไดลิงแล้วกันนะ
บันได ลิงบันไดลิงเลยเหรอ
บันไดลิง
โอเคบันไดลิงแล้วก็ขึ้นมาตรงกลางบ้านเลยขึ้นมาตรงกลางเพชรก็คือถือว่าเป็นบ้านเลย
อ๋อ เป็นกลางบ้าน โอเคจัดไป
ทางขึ้นอยู่กลางบ้านเออออกแบบง่ายๆไม่ต้องมีประตูฮะมีทำไมประตูเราเป็นแบบบ้านเดียวอยู่แล้วเราไม่ได้ต้อนรับใครเนาะ
จัดไป เฮ้ย
เฮ้ยเสียงแล้ววะ
โกโก้ <laughs> เสียงไอ้นั่นแหละ
อ๋อได้ไงอยู่ทางนี้
โกโก้
โอโอเคโอเค <laughs> โกโก้โอเค
<laughs> ไม่โกเว้ย นี่บ้านฉันแกต้องโก แกไปไหนก็ไปเลย
ไม่ทำไงกับมันดีอะมันอยู่ใกล้มากเลย
ปล่อยมันไปเหอะ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> โกโก้
โกโก้โอเค เฮ้ยเราก็มีบันไดเหมือนกันนี่ เราระวางด้วยตึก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  แล้วเธอวางแค่นี้เหรอ
ไม่ถึงต้องวางเพิ่มต้องวางเพิ่ม ก็เดี๋ยวจะวางมาฝั่งนี้ด้วยไง
นี่ไง
ก็จะเป็นกลางบ้านเลยใช่ไหมล่ะที่เธอคิดอะ
แค่เนี้ย
เธอจะเอาแบบนี้ใช่ไหมโอเค
ใช่ ระวางแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยเสร็จแล้วนะ
โอเค นี่ก็
แล้วทำไมคุณเธอไม่เอาตัวคราฟขึ้นมาด้วยล่ะครับ
เอ่มคุณเธอลงไปทุบมาให้หน่อยครับ
ไม่ฮะขี้เกียจฮะ
ไปเร็ว
ไม่ฮะ
ไป
ผมบอกว่าไม่ ผมบอกว่าไม่ก็ต้องไม่
อ๋อตอนแรกเรากะว่าจะให้แบบมีกำแพงเป็นสีสลับเป็นสีขาวกับสีเนี่ยเธอลองวางสีดำข้างๆเราดิ
เนี่ย
ข้างดิข้างไม่ใช่ข้างบน
ฮะ
เออแล้วอันเนี้ยขาวอย่างเงี้ยอ๋อตอนแรกว่าน่าจะทำอย่างงี้
อ๋อ
แต่เป็นกำแพงนะแต่ว่าพื้นเอาพื้นขาวไปก่อน
แต่ไม่มีพื้นขาวเลยงั้นเธอวางไปฮะเราจะรอดู
อ่ะอ่ะเรามี
เฮ้ยคนป่ามันวิ่งไปดูแล้ว
อ่ะเธอ
อันเอ้ยเธอคาบไอ้นี่หน่อย คาบกล่อง
ไม่มีโต๊ะครับ
กล่องเก็บสมบัติ โอเคเดี๋ยวเราคาบตัวคาบให้
ลงไปแป๊บ <laughs> เราลงมาแล้ว
คาบแล้ว
เราลงมาแล้ว เธอไม่ทันใจเราละ
โอ้อะไรวะ
โกโก้
ก็ก็โอเค
อ่ะกล่อง
เอาไม่เอาตัวคาบมาด้วยวะ
<laughs> ลืม <laughs> ลืมลืม
อะไรโอเคเอ็นวะเนี่ยแล้วกระตุกนี้ชิปมันจะหลุดไหมเนี่ยเวลาเรากดจอง
ตึ๊ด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  <chuckles> หลุด <chuckles> ไม่กระตุกนะตอนนี้รู้สึกไม่กระตุกเหมือนเราอยู่ที่เดิมมันเลยไม่กระตุก
เอาใหญ่ๆเลยบ้านพักตากอากาศ
โอเค โอ้โหแล้วต้นไม้มันอยู่ฝั่งนู้นฉันจะเดินไปตัดได้ไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ต้องใหญ่มากก็ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามาไปแต่แต่ไงก็ต้องตัดไม้เพิ่มไหมเธอจะเอาสลับอะ
โอ้กระตุกกระตุก ได้ได้ได้เราไปหาไม้ขาวกัน
ไม้ขาวเธอจะไปไหนวะอยู่แค่นี้ <laughs> ทางขวาบ้าน
มันไม่มีแล้ว
ไม่มีบ้านเลยเต็มเลยเนี่ย
อ๋อเหรอเออวะ <laughs> นี่นี่เรามานี่เธอเห็นเธอมองเห็นเราไหม เราอยู่หลังบ้านนี่ฮัลโหล
ไหน เฮ้ยนู่นอ่ะนะ
ฮัลโหล เออเรามาหาแถวเนี้ยเรามาหาไกลบ้านมาก
โอ้มีเพชรอยู่โหมีตรงจุดสูงกว่านั้นอีกเธอมันมีเพชรอยู่บนต้นไม้ ฉันน่าจะไปสร้างตรงนั้นสูงมากเลย
จริงจัง ไม่เป็นไรเราเอาตรงนี้แล้วเราจะไม่เปลี่ยนใจรู้สึกเหมือนต้นไม้มันสูงกว่า โลกธรรมดานะโลกธรรมดาต้นนี่มันเล็กนิดเดียวเอง
เอ้าเขา ได้รับอากาศที่ดีเธอ
อ๋ออยู่แบบบนสุดศูนย์อากาศอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่อากาศมันดีเออต้นไม้ก็เจริญงอกงาม
ไม่มีมลพิษ อืมอย่างนี้นี่เอง
ใช่ แต่อาจจะมีมลพิษว่า เค เอ็น มันอยู่นี่ไงแบบตดทีต้นไม้ตายทั้งทั้งต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคหรือเปล่าโอเคหรือเปล่าโบยเขาตลอดตัวเองหรือเปล่า
ไม่ใช่
โอ๊ยตก
เราไม่ตดเหม็นหรอกไม่เหมือน เค เอ็น
เธออะตูดเหม็น
<laughs> ใช่เหรอเคเคยแหกตูดเขาดมเหรอเคน
<laughs> อะไรพูดจาทะลึ่งอ่ะ ดูดิคนเราอ่ะ
เอาก็เธอพูดอ่ะก็เธอพูดอ่ะ
แย่ว่ะ แล้วเธอตดเหม็น ไอ้ตูดเหม็นจริงๆอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแสดงว่าเขาแอบแหกตูด
แล้วเราไปยืนใกล้ๆเธอก็ได้กลิ่นแล้วอ่ะ
บ้าใครเขาจะมากินิอ่ะ
จร งๆ <chuckles>
กินปากเคเอ็นไม่ใช่เรื่องตลก
กลิ่นปาก เค เอ็น นั้นหอมชื่นใจ
น้องลองให้พี่ขวัญพ่นลมใส่หน้าตอนที่พี่ขวัญยังไม่ได้กินมื้อเช้านะฮะน้องๆจะ รู้
Oh my gosh
<laughs> รู้เลยว่า นรกมีจริง
น้องๆจะรู้เลยว่าปากพี่ขวัญนั้นหอมแค่ไหน <chuckles>
<laughs> พี่ก็ไม่อยากให้น้องๆได้เจอนรกแบบพี่หรอกนะน้องๆก็ไม่ต้องดีกว่านะฮะน้องๆแต่ถ้าใครอยากลองอยากลองท้าพิสูจน์ก็จำใจนะ
เฮ้ยน้องๆรับได้ น้องๆรับได้เชื่อเรา
โหมันมีสามชนเผ่าอยู่ตรงเนี้ยเธอ มันใกล้เรามากเลยนะอีชนเผ่าเนี่ย
ไม่เหมือนกันเหรอ เอ้ย
นั่นไง
เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร โอ๊ย ยาพิษ
มันยิงมันยิงใส่เธออะ
อ๋อ ตกใจหมด เนี่ย เนี่ย เนี่ยมี
งั้น
มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยินระวัง
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะ บอกเลย
งั้นเดี๋ยวเราจะไปสร้างกัน
และฉันก็จะทำระเบียงมาฝั่งนี้ เป็นการท้าทาย <chuckles> ท้าทายคนป่า
ทำไมไม่ทราบว่าฝั่งนี้
นี่เลย ท้าทายคนป่า อย่าไปกลัวดิ เค อย่าไปหยองอ่ะ เค เคหยองไหม เค
เอาละแต่เธอสร้างไว้คนเดียวนะ
โอเคได้
ตายเราไม่ช่วยนะ โหโคตร epic เลยตอนกลางคืน
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ อย่ามายุ่งกับหนูค่ะ หนูกลับบ้านแล้วค่ะ
เธอไปล่อมันทำไมเรา
<laughs>
อ๋อ
เธอเราเราเราวางเตียงวางเตียงมันจะขึ้นมาไหมเนี่ย มันมีบันได มันจะขึ้นมาไหมเนี่ย เอ้ยมันมาแล้วเว้ย มันมาแล้ว <laughs> โดนคนป่าบุกบ้านแล้ว เราไปหาเชอรี่มาเธอ เราได้เชอรี่มาสองลูก
คุ้มไหมเนี่ยโอ้
<laughs>
ทำบ้าน
นอนได้ไหม นอนได้ นอน นอน นอน
ทำไม
<chuckles>
ทำไมฉันนอน
เร็ว นอน ทีนี้เราก็จะได้ยินคนป่าพูดอยู่ข้างล่าง <laughs> อายะอายะอายะ
อาจารย์นี้จะอะไร
อายะ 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 อายะ
แล้วเคเอ็นอ่ะไปล่อมันมาเธอลงไปฆ่าเดี๋ยวนี้เลยนะ
เราไม่ผิด
ผิด
<laughs> อายะอายะ
โคตรผิด
อายะ อายะ อายะอายะ
ไปล่อมันมาทำไม เธอลงไปสู้กับมันเลย
ไม่เอาเดี๋ยวมันจะเยาะเยาะเยาะใส่เรา เรากลัว <chuckles> เฮ้ยเธอ มัน เธอพอแล้ว นี่มันเป็นระเบียง
อะไรอ่ะก็เห็นเธอต่อมันไม่เสร็จอ่ะ
ทุบออก ไม่เราต่อแค่นั้น เป็นระเบียงแค่นั้น
ทุบเอง
แน่แย่ทำภาระให้เราอีก
อะไรเคเอ็น
ความผิดโอเคเลย ความผิดโอเคเลย
ใช่เหรอ
เคไปล่อมันมาทำไมอะความผิดโอเคเลย
ใช่เหรอ เค เอ็น ให้พูดอีกที
ใช
ก่อนแล้ว
่
<laughs> ก่อนที่ปากจะมีสี เค เอ็น
ปาก อ๋อ เธอจะซื้อลิปสติกให้เราเหรอ อุ๊ย ขอบคุณนะ <chuckles>
ลิปสติก
ลิปสติก ลิปสติก
เค เอ็น วางสีขาวเร็วดี
ขอสีดำหน่อย
ไม่เอาเธอไปวางขาวดิเดี๋ยวเราวางดำให้
<laughs>
<laughs>
โอเค มันไล่เราอ่ะ มันเราโดนไล่ที่แล้วล่ะ เราโดนไล่ที่
ก็เกอ เราลงไปหาทรัพยากรไม่ได้แล้วนะ
ใช่ <laughs>
โอเค
ตั้งแต่มีคนป่ามาเยี่ยมบ้านนี่รู้สึกว่า
สมากริ เขาพูดว่าสมาการิตา
<chuckles> ทำไมกันดิตะ
จะมีสมดีดาไปเจอคือโจยาคือช่วยอยู่โอซาเน่กันดีนันบัตรบัตรกุดีอ่ะ
<chuckles> พูดไม่เป็นอย่าไปพูดกับมันเลยจริงๆ
โอซานาการิยากันแต่การิตาโอซานาการิตาเนี่ยเราฟังมาลองโอซานาการิตาแต่การิตา
โอสนาการิตะ
<laughs> เราจะสมานนะฉันกับเอ่อพวกคนป่านะเราจะโยนเพชรไปให้มันหนึ่งเม็ด
เดี๋ยว
แต่รู้พวกนายต้องการเอาไปเลยเพื่อนฝูง
มันไม่รับดอก โอเคเขาเขามีไอรอนกับกระจกอยู่อะไรล่ะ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 อะไรล่ะอะไรล่ะ
เป็นไงเพชร โอ้ยมันยังไม่เสร็จอ่ะเธอมันเหลือหลังคาซึ่งมันขึ้นไปต่อยากมาก
อ๋อ ต่อตัวขึ้นไปก่อนนี่ประตูบั๊ก
เฮ้ย
ไอ้เย้เย้
<laughs>
<laughs> จบชีวิตอีกแล้ว ฉันทำอะไรไปประตูบั๊กโอเคไหนลองวางไว้ดิมันพูดอะไรของมัน
มันบอกโฆษณากะลิตามากะลิตา
สมการิตะการิตะการีปั๊บ
นี่ดูประตูดิ
อันนั้นมันคงบั๊กอะมั้ง
นี่ประตูธรรมดาเนี่ย
ประตูธรรมดาก็บั๊กเหรอ
เออเดี๋ยวผม
แสดงว่าโลกนี้เขาไม่ยอมรับ
พับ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 เลย
<laughs> ทุกวันนี้ทุกวันนี้แสดงว่าโลกนี้ไม่ยอมรับประตูแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคเขาอยากให้เราสูดอากาศบริสุทธิ์แกโอโซนโอโซน
เนี่ยเนี่ยเอาประตูนั่นแหละเอาประตูนั่นแหละได้ดูแบบผุบผุบพับพับผุบผุบพับพับ
<laughs>
<laughs> โอ้ my
โอเคเราก็ถือว่าเป็นบ้านพักแบบดูดาวไงนอนมีห้องนอนอย่างเดียวไว้ดูดาวตอนโอเคเสร็จแล้ว
god
<laughs> เสร็จแล้วแค่นี้แหละ
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมแย่
<laughs>
ไม่ทำแล้วใช่ไหมโคตรแย่
ไม่ทำแล้ว <laughs>
โคตรแย่อย่างน้อยปิดหลังคาให้หน่อยก็ดีนะ
ปีนหลังคาแต่ไม่เห็นดาว
<laughs> เหลือตรงกลางไว้เป็นดาวเดี๋ยวเราทำให้ เดี๋ยวเราจะปิดเลยนะชั้นนี้เราจะปิดหลังคาแล้วนะ
<laughs> ถ้าเรามีคันธนูนะ ดูเรื่อง
ดูเรื่องเขามีเขามีคันธนู เอาไหม
เอาอยากไฟ
ได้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 เดี๋ยวเราวางอันนี้เสร็จแล้วก็ไปไฟ
ร่างกายต้องการการปะทะเอ้ยแล้วทำไม เธอวางแบบเนี้ย
ยังไง
เรานึกว่าเธอจะวางเป็นขั้นขั้นขั้นขึ้นไปแล้วอีก
ไม่ไม่วางธรรมดาเลย
ขั้นหลังคาแค่นี้อย่าสร้างเลยดีกว่า
เอ้ยมันก็ยังเป็นหลังคานะจ๊ะ
เออ
<laughs> ตกลงมาดังอึตกลงมาดังอึอะ
ถ้ายาหมองยี่สิบกล่องก็ไม่หายเขาเอากระจกมาจากไหนวะ
มีอยู่ในตัว
พอไหมน่ะ
น่าจะ
ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวเราทำให้วางไปก่อน อ้าวพอเฉย
หมดแล้ว <laughs> นี่เตงบ้านพักตากอากาศหน้าตรงหน้าต่างอะไร
เราบอกเธอตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอแล้วเธอเก็บกระจกไปทำอ๋ออยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่โรดเราเดี๋ยวรู้เรื่องนะ
รูเหลืองอะ
สีดำแปะตรงนี้ให้หน่อยเสร็จแล้วเนี่ย
เอาเอา ตรงไหน
นู่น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 เห็นมุมนู้นไหม
เออ อ๋อมีม่านมีม่านอายคนป่าว่างั้นเถอะ
Yeah ใช่ ต้องมีม่านโอเคเรียบร้อยค่ะสำหรับบ้านพักตากอากาศของเรา
ด้านอะไรหมากรุก เดี๋ยวสักพักพี่พีกับพี่ขวัญจะนั่งเล่นหมากรุกกันนะ
<laughs> ใช่
โอ
อุ๊ย <laughs> เขามีธนูเขามีธนู
้ มันยิงขึ้นมาตัวนี้มันใกล้เกินไปอ่ะ
อาเต็งเขามีคันธนูแล้วก็ลูกธนู
ไหนอะเขาทำด้วย
เอ้ยเขาพกปืนมาด้วยตายแน่ตายแน่รู้เรื่องฉันมีปืนนะไหนหุย ฉันเพิ่งเห็นลูกธนูมันเป็นอย่างนี้เหรอโอ๊ย โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อ๋อ infinity กูยิงยับแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
ทำไมยิงไม่โดนวะ
ปัง ปัง
ทำไมยิงไม่โดนวะ
ปัง มันสะท้อนปะ
อ๋อมันกัน
เออมันกันมันกันเออมันกันธนูตก เฮ้ยเราต้องจัดการคนข้างล่างมาก่อน ว้าย
<laughs>
<laughs> โอ้ยไม่ลงแล้วไม่กลับบ้านด้วย <laughs> มันมาไหมมันมาไหม
โกโก้
มันไม่มาอยู่ข้างหน้า <laughs> จำกดิตะ
โอซามาการิตะ
จำกดิตะกุกุเรกุรุกุเรกุเรกุรุกุรุกุรุโอ้ อย่านี่บ้านเรานะเธอออกไปนี่มันบ้านเรา อันนั้นแสดงว่าเป็นหัวเผ่าแน่เลยน่ะ
ใช่ใช่เป็นหัวหน้า
กันได้
งั้นเราฆ่าลูกน้องให้หมดก็จบแล้วโกโก้มาดิมาดิโก
เฮ้ย เราอยากจะลงไปไฟแต่ว่าเรากลัวตาย กลัวอะไรวะเธอ เรายังไม่ได้นอนนี่หว่า
โอ้โห โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยเย็ดเข้
เตงนอนก่อน
โอ้
เตงนอนก่อน เร็วๆ นอนก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปไฟมาแล้ว ไป เราจะไปไฟมาแล้วนะ
เธอนอนเธอนอนบนหมอนนะว่าไม่
go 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 โอ้ ว้าย ดูมันฟัน มันฟันเรา มันฟันเราโอ้ยติดพิษโอ้ยโอ้โห
จะปล่อยเคนลงไปตายคนเดียวนะ
โอ้ my gosh โอ้ my gosh
<laughs>
โอ้ my god ฟันเลยดีกว่าจังหวะนี้ โอ้ยนี่มันบ้านฉัน นี่มันบ้านฉัน เอื้อ
โอเคตายหมดแล้วได้เงินตาย
เหลือสองตัวเหลือสองตัว เหลือสองตัว เหลือสองตัว ไอชิบหายนะมันยักษ์นี่หว่า
แต่มียักษ์ มียักษ์อยู่
<laughs>
ยักษ์กากไม่เป็นไรหรอกเรียบร้อย
ไม่เป็นไร เราถือว่าเราเคลียร์แล้ว อ้า
ยักษ์ใจแตกไปแล้วฮะโอเคเราทำการยึดพื้นที่เรียบร้อยแล้วฮะพวกคนปงคนป่าไรไร้สาระ
ฮ่าฮ่า ใช่ เรายึดพื้นที่แล้ว วู้ฮู
เออมีสเกลเราลงฆ่าสัตว์ประหลาดทุกตัวที่อยู่แถวนี้
้ ใช่ อุ๊ย มันธนูดอกไม้มันดูเท่จัง เนาะ
โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe ให้พี่ๆกับพี่ขวัญด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ตรงนี้เลยนะฮะนี่ขึ้นไว้ให้โอเคนะฮะก็กด subscribe ได้ที่โลโก้ตรงนี้เลยนะฮะ
ตรงนี้เลยค่ะ
นะแล้วก็ดูคลิปก่อนได้ที่ตรงนี้
ตรงนี้เลย
โอเคฮะไงก็อยากให้ดูหลายๆคลิปนะหลายๆเกมก็ฝากไว้ด้วยละกันบ๊ายบาย
ไปค่ะ บ๊ายบาย